สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือน สาม ปี สองห้าหกแปด นะครับ มากันที่เรื่องแรกครับ ก็มีรายงานข่าวข้อสิบออกมาจาก ที บี อาร์ ฟุตบอลนะครับ มีการระบุออกมาว่า สอง ทีมเต็งที่กำลังเปิดศึกนอกสนามในการแย่งตัวอดัมวอร์ตันกองกลางตัวเก่งของคริสตัลพาเลซในตลาดซัมเมอร์นี้ นั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่ผ่านมาครับวอร์ตันเนี่ยก็ได้รับความสนใจจากทั้งสองทีมรวมไปถึงบาเยิร์นแล้วก็ลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องของการคว้าตัวอดัมวอร์ตันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เนื่องจากคริสตัลพาเลซเนี่ยก็น่าจะมีการประเมินค่าตัวในการย้ายทีมอดัมวอร์ตันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ได้ แต่ราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากจบซีซั่นนี้เราก็ต้องมารอติดตามกัน กระแสข่าวลือที่สองครับ ตามรายงานออกมาล่าสุดนะครับ มุมมองของเดวิดออสตีนมีการคอนเฟิร์มออกมาครับว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจในการเซ็นศูนย์หน้ารายใหม่ในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับลิเวอร์พูลมีหลาย list รายชื่อนะครับที่อยู่ในความสนใจ แต่ list รายชื่อที่เดวิดออสตีนได้รับข้อมูลมาก็คืออเล็กซานเดอร์อีซักนะครับลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมเดียวครับที่ชื่นชอบศูนย์หน้ารายนี้นะ ยังมีอาร์เซนอล เชลซี บาร์เซโลนาแล้วก็อีกหลายทีมที่สนใจศูนย์หน้ารายนี้เช่นกันนะครับ อีกหนึ่งกระแสข่าวลือของทางฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ ตามรายงานจากคอร์ดออฟไซด์มีการระบุกันออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังวางแผนที่จะยื่นข้อเสนอซื้อตัวดินฮุยเซ่น ซึ่งก็มีอีก ห้า สโมสรครับที่แสดงความสนใจแนวรับของทางบอร์นมัธรายนี้เช่นกัน ราคาที่ลิเวอร์พูลยินดีจ่ายอาจจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สามสิบ ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งฮุยเซ่นเนี่ยมีค่าสัญญาตามสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคุยกันเพิ่มเติมหน่อย นอกจากลิเวอร์พูลแล้วครับ ยังมีหลายๆทีมที่สนใจเช่นกัน อย่างเช่นอาร์เซนอล ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ แล้วก็เรอัลมาดริด รวมไปถึงนิวคาสเซิล บาเยิร์นมิวนิกก็แสดงความสนใจแนวรับรายนี้เช่นกัน ทางฝั่งของดาวินนูนเยสนะครับ ตามรายงานจากสกายสปอร์ตสวิตเซอร์แลนด์มีการระบุออกมาว่านุนเยสต้องการย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์จริงๆ ในตลาดหลังจากจบซีซั่นนี้นะครับ ปัญหาไม่ใช่เรื่องของฟุตบอลครับ เป็นในเรื่องของสภาพอากาศ ความเป็นอยู่ แล้วก็เรื่องของวัฒนธรรม ซึ่งทำให้นักเตะเนี่ยนะครับ ต้องการย้ายออกจากลิเวอร์พูลในตลาดซัมเมอร์นี้โดยทันทีนะครับ ตอนนี้นุนเยสยังไม่ได้มีการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ต้องรอให้จบซีซั่นเสียก่อน ถึงจะมีการตัดสินใจอย่างเป็นทางการ แต่แนวโน้มก็คือมีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆเลยครับ ที่ผ่านมาครับนุนเยสเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมในลีกซาอุดิอาระเบียที่มีการเชื่อมโยงมาก่อนหน้านั้น หรืออาจจะย้ายไปเล่นในลีกสเปนโดยที่มีแอตเลติโกมาดริดที่ติดตามสถานการณ์นักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็เรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของความเป็นอยู่ที่นั่นเนี่ยน่าจะเหมาะสมกับนุนเยสมากกว่า ซึ่งทางแอตมาดริดเตรียมดึง นุนเยสไปแทนที่กิสมันที่อายุเริ่มมากแล้วนั่นเองนะครับขณะที่ทางฝั่งของอาร์เซนอลครับมีกระแสข่าว gossip กันออกมาจาก ที วี อาร์ ฟุตบอลมีการระบุออกมาว่าทางอาร์เซนอลได้รับเรื่องของการแจ้งเตือนในการย้ายทีมดูซานวาราวิชเรียบร้อยนะครับว่ากันว่าทางยูเวนตุสพร้อมขายวาราวิชด้วยเรื่องของเม็ดเงินไม่เกิน สามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นในตลาดซัมเมอร์นี้เหตุผลสำคัญก็คือเรื่องของการแยกทางมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับสัญญาฉบับใหม่ไม่คืบหน้าค่าตัวก็ไม่สูงเช่นเดียวกันดีกว่าเสียไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเพราะฉะนั้นยูเว่ก็ต้องยอมขายกันไปโดยด่วนหลังจากจบซีซั่นนี้อาร์เซนอลเคยมีการติดต่อเบื้องต้นไปแล้วในตลาดเดือนมกราคมนะครับแล้วก็หวังที่จะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในตลาดซัมเมอร์นี้และในตอนนี้ก็ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของนักเตะรายนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากอาร์เซนอลแล้วยังมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีสเปอร์วิลล่านิวคาสเซิลก็แสดงความสนใจศูนย์หน้ารายนี้เช่นกันสำหรับในรายของอเดโมล่าลุกแมนนักเตะรายนี้ครับมีโอกาสย้ายออกจากอตาลันตาสูงมากๆในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็ปลายทางมีโอกาสที่จะย้ายกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ก็มีสโมสรอย่างอาร์เซนอลเชลซีครับที่แสดงความสนใจลุกแมนยังคงมีฟอร์มการเล่นให้กับอตาลันตาในช่วงฤดูกาลนี้แบบต่อเนื่องแล้วก็น่าประทับใจนะครับยิงไปแล้ว สิบแปด ประตูแล้วก็ทำไป เจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบเอ็ด นัดในทุกรายการนะครับขณะที่ในรายของซามูศูนย์หน้าของทาง เอฟ ซี ปอร์โต้ครับก็เป็นข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลเช่นเดียวกันนะครับอาร์เซนอลมีการเล็งศูนย์หน้ารายนี้ในการเป็นตัวเลือกเรื่องของการเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์ปีนี้นะครับโดยนอกจากซามูแล้วตามรายงานเนี่ยมีการระบุว่าก็ยังมีในรายของเลียมดีแลบของเอฟสวิตอีซักของนิวคาสเซิลเบนจามินเซสโกของเอเบไลซิกโอลีวัสกินของวิลล่าลอตาโรมาร์ติเนสของอินเตอร์มิลานซามูรวมไปด้วยนะครับของ เอฟ ซี บาโตแล้วก็โจทานเดวิดของลิวที่อยู่ในลิสต์รายชื่อที่ทางอาร์เซนอลให้ความสนใจในการเซ็นศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องของการจบสกอร์ส่วนในพื้นที่แนวรับนะครับอาร์เซนอลยังคงสนใจในรายของชูกุนเด้แนวรับตัวเก่งของทางบาร์เซโลนาซึ่งอาร์เซนอลเตรียมยื่นเม็ดเงินในราคาอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโรในการเซ็นแนวรับรายนี้เข้ามาสู่ทีมนะครับนักเตะรายนี้เคยเป็นที่สนใจของเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาก่อนว่ากันว่าอาร์เตต้าชื่นชอบเกี่ยวกับความสามารถของชูกุนเด้ครับแล้วก็ความหลากหลายในเรื่องของการเล่นพื้นที่กองหลังตัวกลางแล้วก็ตำแหน่งแบ็คขวามีทั้งความเร็วการเคลื่อนที่ดีรวมไปถึงมีประสบการณ์ระดับสูงมาแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะช่วยเรื่องของเกมรับของอาร์เซนอลได้เป็นอย่างดีในช่วงฤดูกาลหน้าถ้าเกิดดีลนี้สำเร็จนะครับขณะที่ในรายของฮูโกอิกิติเก้ตามรายงานออกมาจากซาชาตาวิโอลี่นะครับนักข่าวของทางสกายสปอร์ตครับมีการระบุมาว่าอาร์เซนอลอาจจะหันมาสนใจฮูโกอิกิเตเก้ ศูนย์หน้าของแฟรงก์เฟิร์ตเช่นเดียวกันนะครับนิวคาสเซิลก็แสดงความสนใจแล้วก็มีการสอบถามเกี่ยวกับศูนย์หน้ารายนี้ไปแล้วราคาค่าตัวอาจจะอยู่ที่ประมาณหกสิบเจ็ดล้านปอนด์นะครับซึ่งก็มารอติดตามกันว่าโอกาสการย้ายจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่านักเตะรายนี้ก็น่าจะให้ความสนใจในการย้ายทีมด้วยถ้าเกิดมีเรื่องของข้อตกลงเกี่ยวกับค่าตัวกันได้ระหว่างสโมสรทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตามรายงานจาก Daily Mail มีการรายงานออกมานะครับโดยมีการระบุออกมานะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจในตัวของแซมทิคเคิลผู้รักษาประตูของวีแกนแอตเลติกโดยพวกเขาเนี่ยกำลังมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่เข้ามาเป็นตัวหมุนเวียนหรืออาจจะเข้ามาแย่งตำแหน่งมือหนึ่งกับโอนาน่าในช่วงฤดูกาลหน้านะครับแมนยูรู้สึกประทับใจผลงานของทิคเกิลผู้รักษาประตูของวีแกนเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวผู้รักษาประตูรายนี้เข้ามาร่วมทีมนะครับทิคเกิลได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูอายุน้อยมีพรสวรรค์ที่สุดในอังกฤษเวลานี้นะครับเจ้าตัววัยเพียงแค่ยี่สิบสองปีเท่านั้นนะครับแล้วก็ผลงานโดดเด่นไปเข้าตาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงอาร์เซนอลแล้วก็เอเวอร์ตันที่แสดงความสนใจแต่แมนยูก็เตรียมที่จะเดินเกมไวนะครับโดยที่เป็นการกันท่าอาร์เซนอลที่แสดงความสนใจแล้วก็เอเวอร์ตันที่แสดงความสนใจเช่นกันก็กลัวที่จะพลาดโอกาสการคว้าตัวนั่นเองนะครับส่วนวีแกนเนี่ยก็อาจจะต้องยอมจำใจปล่อยนั่นแหละนะครับเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวถือว่าน่าจะไม่แรงจนเกินไปในการย้ายทีมของผู้รักษาประตูรายนี้นะครับในตลาดซัมเมอร์นี้ส่วนทางฝั่งของเชลซีครับตามรายงานข่าวข้อสิบจากคอร์ออฟไซด์มีการระบุว่าเชลซีเตรียมยกระดับการไล่ล่าตัวกอบบี้ไมนูนะครับกองกลางดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตลาดซัมเมอร์นี้ภายหลังมีข้อกังวลเกี่ยวกับความฟิตของโรเมโอ ลาเวียที่มีความกังวลแบบต่อเนื่องในแบบระยะยาวนะครับส่วนเรื่องของการย้ายทีมของคอบบี้ไมนูครับก็มีโอกาสเป็นไปได้เนื่องจากมีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านั้นว่านักเตะเนี่ยมีการเรียกร้องค่าจ้างสูงในระดับ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้นะครับซึ่งแมนยูเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยกับการเรียกร้องขนาดนั้นทำให้ก็เลยเป็นกระแสข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ค่าตัวก็ในระดับสูงนะครับที่แมนยูตั้งกันเอาไว้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านค่าเหนื่อยก็สูงซึ่งเชลซีเนี่ยกำลังติดตามสถานการณ์กองกลางรายนี้อย่างใกล้ชิดมารอติดตามกันนะครับในรายของวิกเตอร์โบดิเฟสนะครับก็ต้องบอกว่าเบนจามินเซสโกไม่ใช่กองหน้าคนเดียวที่เชลซีมีความสนใจแต่ยังมีในรายของโบดิเฟสศูนย์หน้าของเลเวอร์คูเซนเช่นกันนะครับตามรายงานข่าว gossip กันออกมาจากคอร์ออฟไซด์ระบุออกมาว่าเชลซีกำลังทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อคว้าตัวโบดิเฟสมาร่วมทีมให้ได้เชลซี ก็ต้องแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลต่างก็จับตามองสถานการณ์ของศูนย์หน้ารายนี้อย่างใกล้ชิดเช่นกัน ขณะที่นิวคาสเซิลก็แสดงความสนใจครับ เพราะว่ามีโอกาสเสียอีซักออกจากทีมไป ซึ่งเรื่องของเม็ดเงินในการย้ายสำหรับศูนย์หน้ารายนี้นะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบจนถึงหกสิบ ล้านปอนด์ได้ในตลาดซัมเมอร์นี้ ซึ่งนักเตะรายนี้มีผลงานที่น่าประทับใจในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ณปัจจุบันก็พอใช้ได้เลย ในรายของโจบเบลลิงแฮมนะครับ ซึ่งตามรายงานล่าสุดก็คือเชลซีกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งสำคัญในการคว้าตัวโจบเบลลิงแฮมในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ กองกลางดาวรุ่งมา สิบเก้า ปีนะครับ ก็ทำผลงานได้ดีตามรอยพี่ยงเขาอย่างจูดเบลลิงแฮมที่ตอนนี้อยู่กับเรอัลมาดริดไปนะครับ ตามรอยนั้นหมายถึงมีโอกาสที่จะย้ายไปอยู่กับทีมที่ใหญ่มากกว่านั้นนะครับ เชลซีเนี่ยก็มีการเตรียมเปิดศึกนอกสนามกับทางสเปอร์พาเลซเลเวอร์คูเซ่นดอร์ทมุนด์ที่แสดงความสนใจนักเตะรายนี้เช่นกันนะครับ นักเตะรายนี้ครับทำไปแล้ว สี่ ประตูแล้วก็ สาม แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบสี่ นัดในแชมเปี้ยนชิพกับทางซันเดอร์แลนด์ แล้วก็ผลงานส่วนตัวก็ถือว่าโดดเด่นเป็นอย่างมากนะครับในช่วงฤดูกาลนี้ ส่วนในรายของดันเซลโดมเฟสนะครับตามรายงานล่าสุดก็คือเชลซีกำลังเร่งกระบวนการในการคว้าตัวแบ็คขวาของอินเตอร์มิลานรายนี้ในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนะครับนักเตะรายนี้ครับยังมีสัญญากับทางต้นสังกัดจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด นะครับ แต่ก็มีการคาดเดาเกิดขึ้นนะครับว่านักเตะต้องการย้ายออกจากสโมสร ณ ปัจจุบันในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ เนื่องจากเหมือนกับนักเตะต้องการหาความท้าทายอะไรใหม่ๆนะครับ ด้วยวัย ยี่สิบแปด ปีแล้วนะฮะ ข้อเสนอในการย้ายทีมอาจจะอยู่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ดอมฟรีสก็เคยมีข่าวกับอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับในรายของเอดูอาโด คามาวินกาครับ ตามรายงานล่าสุดออกมาจากฟลอเรียนเพเทนเบิร์กนะครับ มีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มีการวางตัวคามาวินกากองกลางของเรอัลมาดริดไว้เป็นรายชื่อตัวเลือกในการเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้ครับ แล้วก็กำลังมีการติดตามสถานการณ์จับตาดูนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการตัดสินใจอย่างเป็นทางการว่านักเตะจะเอาอย่างไรในตลาดซัมเมอร์ แล้วก็สัญญาของนักเตะยังเหลืออีกหลายปีเช่นกัน ส่วนในรายของเจมี่ฟิมปงนะครับ ตอนนี้ฟิมปงวางแผนที่จะออกจากเลเวอร์คูเซ่นในตลาดซัมเมอร์ แล้วก็แบ็กรายนี้กำลังเป็นที่สนใจของบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดนะครับ แล้วก็ทีมชั้นนำในยุโรปอีกหลายทีมนะครับ ว่ากันว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยน่าจะไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของนักเตะรายนี้นะครับ ก็ต้องมารอติดตามกันว่าจะไปอยู่ทีมไหนในลีกสเปนนะฮะ มี สอง ทีมหลักๆตามนี้ ปิดท้ายกันครับ ตามรายงานล่าสุดจากทีมทอล์กครับ มีการระบุว่าเอซีมิลานกำลังพิจารณาการ ดึงตัวไทลิกมิเชลแบ็กซ้ายของคริสตัลพาเลซเข้ามาสู่ทีมในตลาดซัมเมอร์นะครับเนื่องจากพวกเขาเตรียมรับมือจากการย้ายออกจากทีมของทางติโอ เอร์นันเดสที่กำลังมีข่าวกับหลายทีมในยุโรปในเวลานี้นะครับซึ่งก็มีเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็มีซิตี้ที่มีแนวโน้มเรื่องของการเซ็นนักเตะรายนี้สูงมากๆกระแสข่าวออกมาทุกวันเลยนะฮะก็มารอติดตามกันในตลาดซัมเมอร์นะครับเรื่องของติโอ เอร์นันเดสจะไปอยู่ทีมไหนนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ